ปรางค์บ้านปรางค์ตั้งอยู่ที่ตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ตามข้อมูลจากกรมศิลปากร เป็นศาสนสถานประจำโรงพยาบาลที่เรียกว่า อโรคยาศาลา ในคติศาสนาพุทธลัทธิมหายาน สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 18 สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 17 แห่งราชอาณาจักรขอม ประกอบไปด้วยปราสาทประธานทรงสี่เหลี่ยมเพิ่มมุม กรอบมุขยื่นด้านหน้าหรือด้านทิศตะวันออก มีวิหารตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาทประธาน มีโคปุระอยู่ทางทิศตะวันออก และมีกำแพงแก้วที่สร้างต่อเชื่อมจากโคปุระล้อมรอบ โบราณวัตถุที่สำคัญได้แก่ ประติมากรรมหินทรายรูปพระไภษัชยคุรุและบริวารสององค์คือ พระสุริยไวโรจนะ และพระจันทรไวโรจนะ เป็นรูปเคารพในศาสนาพุทธลัทธิมหายาน ศิลปะขอมแบบบายน ราว พ.ศ. 1720 ถึง 1780 ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย และบางส่วนเก็บรักษาไว้ที่วัดนันทวัน ตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา